สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องงานหัตถกรรม เสนอ aj.paritch punpattanasopoon
ประเภทของงานหัตถกรรม
ผลิตภัณฑ์จากกระดาษสา ใช้วัตถุดิบในการผลิตภายในประเทศและต่างประเทศ วัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตคือ ปอสา ใช้ทำกระดาษสา จะพบมากในภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แพร่ น่าน ลำปาง สุโขทัย
เครื่องปั้นดินเผา ไทยเป็นแหล่งของงานหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน โดยงานทำเครื่องปั้นดินเผานี้มีอยู่ทั่วทุกภาคประเทศ แหล่งใหญ่อยู่ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง ผลงานเครื่องปั้นดินเผาที่จะมีสีสันลวดลายต่างไปตามลักษณะของดิน และฝีมือของช่างในแต่ละท้องถิ่น
ผ้าและงานทอผ้า นับเป็นผลงานของความเจริญรุ่งเรืองทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของผู้คนในโลกนี้ จากหลักฐานทางโบราณคดีที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน พบว่าดินแดนซึ่งราชอาณาจักรไทยอยู่นี้ มีการทอผ้าขึ้นมาใช้แล้วไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ปี
ผลิตภัณฑ์จากไม้ งานไม้ฝีมือคนไทยมีความโดดเด่นในการแกะสลักด้วยฝีมือที่ละเอียดอ่อนและความงดงามของลวดลายเนื้อไม้ประเภทต่างๆ มีทั้งไม้อ่อนและไม้แข็งรวมไปถึงไม้ไผ่ และวัสดุประเภทที่มีความแข็งเหมือนไม้ เช่น กะลามะพร้าว
ผลิตภัณฑ์จักสาน เครื่องจักสานคือภาชนะ เครื่องมือ เครื่องใช้ที่ทำขึ้นจากวิธีการจักสานถักทอจากวัสดุที่มีอยู่ตามท้องถิ่นทั่วไป เช่น หวาย ไม้ไผ่ ใบลาน กก ฟาง ก้าน และใบมะพร้าว เป็นต้น เครื่องจักสานเป็นหัตถกรรมที่สันนิษฐานว่าเก่าแก่ที่สุดของมนุษย์
ผลกระทบทางกายด้านบวก คือการที่ได้ทำงานอยู่ในหมู่บ้าน ทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุในการเดินทางไปทำงาน ผลกระทบด้านลบในกลุ่มตัวอย่างผู้ประกอบอาชีพไม้แกะสลัก ได้แก่ การเจ็บป่วยในระบบกล้ามเนื้อและโครงร่าง รองลงมาได้แก่อาการปวดศีรษะเวียนศีรษะ การได้รับบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุจากการทำงานจำนวนมากที่สุด อุบัติภัยในการทำงาน ความผิดพลาดของการจัดการ คือ ไม่มีการสอนหรืออบรมเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงาน ไม่มีการบังคับให้ปฏิบัติตามกฎความปลอดภัย ไม่มีการวางแผนและเตรียมงานด้านความปลอดภัยไว้ ไม่มีการแก้ไขอันตรายใดๆ ไม่มีการจัดหาอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยให้
ความประมาท ถอดเครื่องกำบังเครื่องจักร ใช้เครื่องมือไม่เหมาะสมกับงาน การไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ การทำงานโดยมีร่างกายและจิตใจไม่พร้อมหรือผิดปกติ เช่น ไม่สบาย เมาค้าง มีปัญหาครอบครัว ทะเลาะกับแฟน เป็นต้น การใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆไม่เหมาะสมกับงาน เช่น การใช้ขวดแก้วตอกตะปูแทนการใช้ค้อน
การแก้ไขอุบัติภัยในการทำงาน มีการสอนหรืออบรมเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงาน มีข้อบังคับให้ปฏิบัติตามความปลอดภัย มีการวางแผนและเตรียมงานให้กับผู้ประกอบงาน
หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ เครื่องมือหรือเครื่องจักรที่ชำรุดเสียหาย หรืออยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะสมต่อการใช้งาน เก็บรักษาอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ
กลุ่มงานหัตถกรรม ขอขอบคุณค่ะ